เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2568 สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ ได้จัดฝึกอบรมหลักสูตรการวัดและการประเมินความไม่แน่นอนสำหรับงานวิศวกรรม ณ คณะเทคโนโลยีและวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ศูนย์สามพร้าว จังหวัดอุดรธานี ซึ่งได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ ดร.สุนทร สุทธิบาท คณบดีคณะเทคโนโลยีและวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี กล่าวเปิดงาน โดยมี ดร.นฤดม นวลขาว หัวหน้ากลุ่มงานพัฒนาธุรกิจ ฝ่ายนโยบายและยุทธศาสตร์ ซึ่งมีประสบการณ์ความเชี่ยวชาญในหัวข้อดังกล่าว มาให้ความรู้ กิจกรรมในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการสร้างความตระหนักด้านมาตรวิทยา และพัฒนาองค์ความรู้สู่สังคม ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวเป็นการเสริมสร้างทักษะความรู้ด้านมาตรวิทยา ให้แก่ภาคการศึกษา เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพและประสิทธิภาพของแรงงานอนาคตในภาคอุตสาหกรรมไทย